สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมายอีกแล้วนะคะ vlog วันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเป็น vlog ที่ทุกคนขอกันมาเยอะเหมือนกัน คือเพื่อนๆมายหลายคนบอกว่า แบบอยากให้พาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเขาเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ วันนี้มายก็เลยจะ พาทุกคนไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ที่ที่มายมาเนี่ยชื่อว่า Nishitachigawa นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลจากบ้านมายพอสมควร คือมายไม่ค่อยอยากไปดูในตัวเมืองโตเกียวสักเท่าไหร่ก็เลย <laughs> ออกมานอกเมืองดีกว่า <laughs> แต่ก็ยังอยู่ในโตเกียวอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ว่าเขาว่า เป็นสถานที่ยอดนิยมที่คนญี่ปุ่นก็จะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกัน เดี๋ยว คือตอนนี้มายอะถึงที่สถานีแล้วแหละ ก็ จะเดินไปหาของกินก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ร้อนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน นี่นะทุกคน คือ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่อร่อยเลย
คือตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ จริงๆก็ search ใน Google Map นะคะว่ามันมีร้านไหนบ้าง แล้วก็แบบ ไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> ถึงแล้วเหรอ พี่ลุยถึงหรือยัง
やってねえか。やってないな。うん。
ร้านที่พี่ลุยนะคะพามานะคะ ก็คือไม่รู้เปิดหรือเปล่า แต่เหมือนจะไม่เปิดจ้า
そうさ。
<laughs> เดี๋ยวต้องหาร้านใหม่ เจอร้านแล้วนะคะ คือพี่ลุยอยากกินร้านนี้ แต่จริงๆก็คือ มีอีกร้านหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เป็นร้านพิซซ่ากับ เป็นสปาเกตตี้อะไรพวกนี้นะ どっちがいい？
いつもいいよ。ローストビーフ丼とかもあるよ。あっちで。
うん。
ね。
あそこ行く？เร็ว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  นี่นะคะ ตกลงเราเลือกร้านนี้ これビール
ビール。
ทุกคนนี้นะคะ พี่ดุยสั่งเป็นเซตนะ เซตอาหารกลางวัน อันนี้เป็นเบียร์ แก้วน่ารักมากเลย นี่ อันนี้เมนูที่พี่ดุยสั่งไปนะคะ นี่เป็นพาสต้า แล้วก็สลัด อร่อยไหม แล้วก็อันนี้ของไมค์นะคะ ที่สั่งไปเป็นโรส บีฟนะคะ เป็นด้งนะ ทุกคนดูดีน่ากินมาก แต่ว่าจานเล็กอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน いただきます。อืม อร่อยมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไข่นะคะ ไข่ออนเซ็นใส่ลงไป
これよじかん。
โอ้
ツアーだから自分で好きに動ける。
ว้าว อร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน ที่นี่นะคะที่เราจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกัน ชื่อว่า Showa Kinen Park นะ ไปเข้าไปดูกันดีกว่า ไปค่ะ นี่เราก็เข้ามาในสวนสาธารณะแล้วนะคะ เมื่อกี้กินอร่อยไหมอิ่มปะ
อร่อยมากเลย
<laughs> ก็อร่อยนะทุกคน รู้สึกว่าราคาก็ไม่แพงมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะ นี่ถึงทางเข้าแล้ว เสียเงินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปซื้อ ค่าตั๋วค่าเข้ากันก่อนนะคะทุกคน คิดว่าน่าจะต้องเสียเงินนะ ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
アイスクリーム食べてる。
ทุกคนเข้ามาแล้ว เสียค่าเข้าคนละ สี่ร้อยห้าสิบ เยนนะคะ สองคนก็ เก้าร้อย เยนนะ อุ้ยสวยมากเลย คือเขาก็มีร้านขายไอติม แล้วก็มีให้ปั่นเรือ เขาเรียกอะไร ปั่นจักรยาน เฮ้ย เรือถีบ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นั่นแหละ นี่ สวยไหม สวยนะ คนก็มาปิกนิกมาอะไรกันนะคะ เฮ้ย อยากเล่นเรือถีบอ่ะ เย้อยากเล่นเรือถีบ それやりたいเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันดีกว่าเนอะแล้วเราก็ค่อยไปเล่นเรือถีบกันไป ทุกคนมันมีเป็ดด้วยอ่ะ น้องเป็ดลอยอยู่ในน้ำ ดูสิ น่ารักจัง คนก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน เขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะ นะอันนี้นะคะก็จะเป็น ใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็มีแบบร้านค้ามาออกบูธตั้งร้านกันเยอะเหมือนกันนะ นึกว่าตอนแรกจะแบบ ไม่มีอะไรขาย <laughs> เดี๋ยวไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีร้านค้าอะไรบ้างนะคะ อืม
すごいね。
มาสิ
うん。
โอ้ คนเยอะมาก ฝั่งนู้นก็มีซูโบยากิอิโมะ ทาโกยากิยากิโซบะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีก็มีอยู่แค่นี้แหละตามนั้นนะ อันนี้ก็ ยากิมัชมาโร่ มีฮอทดอกนะคะ ไอติม มีพี่ดุยกินอะไรอ่ะ
団子。
ฮะดังโงะ
団子。
พี่ดุยอยากกินดังโงะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอซื้อดังโงะกันก่อน โอ้ยดูน่ากินมากเลย แล้วเขาก็กำลังย่างอยู่ พี่ดุยสั่งซอสเป็นโชยุ
じゃあまあ、
ありがとうございますดูหน่อย โอ้ยโซจัง
もし自分で持ちないの？
นี่นะคะดังโงะรสโชยุ
食べんの？
ちょっと食べる。
いつも食べないの？
あ、ลืมลืม写真いいかな食べていい？
なんだよ。
ไม่ชอบ
欲し、欲しくね。
ไม่ค่อยชอบทุกคน อืม เดี๋ยวเราไปซื้อยากิอิโมะ มันย่างกันดีกว่า ของโปรดมันหวานหวาน ไปค่ะ ต่อแถว であとあのプレミアムバニラアイスお願いします。
コーンで。
コーンで、はい。お飲み物です。
ありがとうございます。
はい。
อร่อยไหม กินสิ เร็ว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย กินแล้ว โออิชิ กินด้วย ต้องทานตัวเองยังไง อืม อืม อร่อย อร่อยอ่ะ อืม โออิชิเนอะ ทุกคนมาถ่ายต้นนี้กันเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยมันเปลี่ยนสีเห็นชัดกว่าต้นอื่นๆนะ ต้นอื่นมันยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเท่าไหร่ นี่สวยอยู่นะ ทำไมโทรได้
お
เราได้ไปเรือแล้วทุกคนเท่าไหร่คะคุณ
ประมาณ
เจ็ดร้อยเยนนะคะต่อครั้ง ถึงคิวเราแล้ว
じゃあこちらどうぞ。
เย้ เรากำลังปั่นเรือกันอยู่ทุกคน นี่ คนขับของเราเองนะคะ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย โอ๊ย พี่ พี่ลุยช้าๆ เย้ เย้ เอ๊ะ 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 ดีใจจังเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ ที่ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่สวนสาธารณะอิโนคาชิระใช่ไหม จริงๆมันก็มีให้เราปั่นเนี่ยถีบเรือแบบเนี้ยเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ถ่ายมา เดี๋ยวเราไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ปั่นถีบเรือไปด้วยแล้วก็ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกัน สวัสดีน้องเป็ดน้ำ ไปซะแล้ว อ๋อ ทุกคนคะ ตอนนี้นะไมค์ก็เดินครบรอบสวนสาธารณะแล้วนะคะ ก็เอาจริงๆไมค์รู้สึกว่ามันก็ยังแบบยังไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนสีเต็มที่นะ คิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าหรือประมาณสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเริ่มแบบว่าสีสวยแบบเปลี่ยนสีแบบเป็นสีแดงสีเหลืองสีส้มอะไรอย่างงี้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมียังเป็นแบบสีเขียวยังมันยังแบบไม่เปลี่ยนสีอย่างเต็มที่อะทุกคน ก็รู้สึกแบบอืมน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MINDMELODY ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย